ไปตลาดก็ได้ปลา ปลาในปลาใน ไปตลาดก็ได้ปลา ปลาในปลาใน ได้การได้การได้การ สิมีหลายกว่านี้อีกดอก น้องกับน้องธรรมศาสตร์ ก็ได้กินครับยามนั้น ลงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ปลาดุกครับ บิ๊กอุย บิ๊กอุยบิ๊กอุย นี่ครับปลาสามถุงสิปลากระโฮ ไปปล่อยกันครับ นี่ครับ มาปล่อยปลา ครับวันนี้วันหยุดของเปิ้นพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เป็นตะย่างอยู่ ครับเป็นตะเลืออยู่ครับ ตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่เป็นตะย่างอยู่ ครับเป็นตะเลืออยู่ครับ ตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่เป็นตะย่างอยู่ ครับเป็นตะเลืออยู่ครับ ตรงนี้ เอาเลยตอนนี้มันปลากระโหก ปลากินพืช ใหญ่ไว้ปลาเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็น ปลาดุกครับ บิ๊กอุย สิมีหลายกว่านี้อีกดอก น้องกับน้องธรรมศาสตร์ ก็ได้กินครับยามนั้น ลงแล้ว เอาตอนนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายกว่านี้อีกดอก น้องกับน้องธรรมศาสตร์ ก็ได้กินครับยามนั้น ลงแล้ว เอาตอนนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาไปกินนั่นเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกมา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก ตลาดนัด อันนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย ซื้อ12พี่น้อง เอาเลย ตลาดนัด อันนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย ซื้อ12พี่น้อง เอาเลยมีหลายกว่านี้พี่น้อง น้องกับน้องธรรมศาสตร์ ก็ได้กินครับยามนั้น ลงแล้ว ลงเลยตัวนี้เป็นปลากระโหก ปลากินพืช ไงไว้ปลาเนี่ย ตลาดนัด ตัวนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย จะ12พี่น้อง เอาเลย ปล่อยครับ ผสมกับปลา ธรรมชาติเท่านั้นเนาะคันว่าย่ามแล้วก็ นะครับ เอาไปกินด้านเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกมา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก ปล่อยครับ ผสมกับปลา ธรรมชาติเท่านั้นเนาะคันว่าย่ามแล้วก็บิ๊กอุยบิ๊กอุย นี่ครับปลาสามถุงนี่ปลากระโห ไปปล่อยกันครับ นี่ครับ มาปล่อยปลา ไปตลาดก็ได้ปลา ปลาในปลาใน นะครับ เอาไปกินด้านเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกมา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก ไปตลาดก็ได้ปลา ปลาในปลาใน ได้การได้การได้การ ได้การได้การได้การ เอามาปล่อยปลา ปล่อยปลาไปกินย่ามเดือน11 12พี่น้อง ตัวนี้ปลาใน ปลาในทอง ครับวันนี้วันหยุดของเปิ้นพี่น้อง พี่น้อง ไปซื้อที่ตลาด ตลาดนัด ตัวนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย จะ12พี่น้อง เอาเลย ไปตลาดก็ได้ปลา ปลาในปลาใน พี่น้อง ไปซื้อที่ตลาด ตลาดนัด ตัวนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย จะ12พี่น้อง เอาเลย ได้การได้การได้การ ครับวันนี้วันหยุดของเปิ้นพี่น้อง
ปลาหยัง
เอาเลยตัวนี้เป็นปลากระโหก ปลากินพืช ใหญ่ไว้ปลาเนี่ย เอาตอนนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปตลาดก็ได้ปลา <coughs> ปลาในปลาใน นะครับ เอาไปกินนั่นเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกนา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก บิ๊กอุยบิ๊กอุย ครับ ถ้าปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยกับผู้สาวเพิ่น <laughs> นะครับ เอาไปกินนั่นเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกนา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก ตลาดนัด อันนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย ซื้อ12พี่น้อง เอาเลยเอาตอนนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนัด อันนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย ซื้อ12พี่น้อง เอาเลยบิ๊กอุยบิ๊กอุย นี่ครับปลาสามถุงสิปลากระโหก ไปปล่อยกันครับ นี่ครับ มาปล่อยปลา ตลาดนัด อันนี้ปลากระโหก ถุงละ100ครับเอาพอได้กินจักหน่อย ซื้อ12พี่น้อง เอาเลย ได้การได้การได้การ เอามาปล่อยปลา ปล่อยปลาไปกินย่ามเดือน11 12พี่น้อง ตัวนี้ปลาใน ปลาในทอง ไปตลาดก็ได้ปลา <coughs> ปลาในปลาใน ตัวใหญ่อยู่เป็นตะย่างอยู่ ครับเป็นตะเลืออยู่ครับ ตรงนี้ ได้การได้การได้การ บิ๊กอุยบิ๊กอุย ครับ ถ้าปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยกับผู้สาวเพิ่น <laughs> บิ๊กอุยบิ๊กอุย ครับ ถ้าปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยกับผู้สาวเพิ่น <laughs> ไปตลาดก็ได้ปลา <coughs> ปลาในปลาใน ไปซื้อที่ตลาดที่มีหลายกว่านี้ที่ดอก น้องกับน้องธรรมศาสตร์ ก็ได้กินครับย่ามนั้น ลงแล้ว ได้การได้การได้การ ได้การได้การได้การ นะครับ เอาไปกินด้านเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกมา
อันนี้ปลาดุกปลาดุก ตัวใหญ่อยู่เป็นตะย่างอยู่ ครับเป็นตะเลืออยู่ครับ ตรงนี้ เอามาปล่อยปลา ปล่อยปลาไปกินย่ามเดือน11 12พี่น้อง ตัวนี้ปลาใน ปลาในทอง
ปลาหยัง
ลงเลยตัวนี้เป็นปลากระโหก ปลากินพืช ใหญ่ไว้ปลาเนี่ย นะครับ เอาไปกินด้านเดือน11 12พี่น้อง ช่วงนั้นก็สิใหญ่นะครับเนาะ
ปลาดุกมา